สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักล้อยางนะฮะของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับเป็นรุ่น เก้าสามหก อี นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามที่ลูกค้าได้เห็นเลยนะฮะหรือว่าได้เห็นชื่อตามต้นคลิปของเราเลยนะครับเขามาพร้อมกับตัวสเปคใบมีดดันแบบนี้นะครับนี่นะฮะเป็นใบมีดดันนะฮะเดิมๆจากโรงงานญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในส่วนของพวกองศาการปรับใช้งานของเขาเนี่ยเราสามารถปรับองศาได้หลายระดับด้วยนะครับอ่าซึ่งก็ตอบโจทย์มากนะถ้าเกิดท่านไหนที่เอาไปลุยนะฮะงานปรับที่ถมดินนะฮะหรือว่ามีงานตั้งกองที่แบบว่าในลานของตัวเองในลานเกษตรของตัวเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้ลุยงานได้เลยนะครับอ่าลาย control เสริมนี่ก็คือมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะอ่าแล้วก็พอด้วยความที่เขาเป็นลายนะฮะเดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยนะครับลูกค้าครับบนหัวเก๋งของเขาเนี่ยนะฮะการเดินสาย control พวกนี้เนี่ยก็จะทำออกมาได้ค่อนข้างเรียบร้อยด้วยนั่นเองนะครับอ่าก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแลนะฮะแต่ว่าไม่ได้ใช้งานผ่านดันนะครับแต่ว่าชอบสภาพนะฮะชอบปั๊มชอบแรงปั๊มแรงเกียร์ของตัวรถหรือว่าชอบรุ่นรถของเขาเนี่ยก็สามารถแจ้งที่ร้านได้นะครับเราก็จะสามารถหาบุ้งกีใหม่นะครับมาใส่ให้ลูกค้าได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่าก็แล้วแต่ลูกค้าชอบได้เลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคแล้วก็ถ้าเกิดใส่เป็นบุ้งกีนะลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยนะฮะเก้าสามหกเนี่ยนะครับเขาก็จะเทียบกับตัวบุ้งกีที่เป็นบุ้งกีขนาด สาม คิว นั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดใส่บุ้งกีเนี่ยลูกค้าก็จะได้เป็นบุ้งกีขนาด สาม คิว นั่นเองนะครับนี่นะฮะอ่าแล้วก็เบอร์ยางนะครับก็แน่นอนนะมาพร้อมกับบุ้งกีที่เป็นบุ้งกี สาม คิว เนาะเขาก็จะมาพร้อมกับเบอร์ยาง ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานเบอร์ยาง standard เลยของรถตัก เก้าสามหก นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์กันหน่อยนะฮะในส่วนของเกียร์ของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเกียร์ torque นะลูกค้าครับอ่าเป็นเกียร์ torque นะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับเป็นเกียร์ torque แบบนี้เลยนะครับอ่าก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ชอบนะฮะรถตัก CAT นะฮะที่แบบว่าเน้นความแรงนะฮะของตัวเกียร์ความแข็งของตัวรถเป็นหลักเนี่ยนะฮะก็บอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะฮะนี่นะครับตัวนิยมนะฮะ เก้าสามหก อี นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับเปิดให้ดูนะครับ นะ นะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวนี้เนี่ยจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับอ่าเป็นเครื่องสี่สูบเทอร์โบนะแล้วก็รหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR นะฮะสามสามศูนย์สี่นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคแต่เขามาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะฮะหน้าตานะครับฝั่งนี้ของเขาเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยภาพในหน้าภาพในจอหน้าจอในกล้องเนี่ยนะฮะอาจจะมืดนิดนึงนะครับพอดีว่าตะกี้เนี่ยยืนถ่ายแล้วแดดยังดีนะฮะแต่ว่าพอถ่ายปุ๊บเนี่ยเมฆมานะฮะมาบังแสงเรานิดนึงนะครับก็ถ้าเกิดมืดๆเนี่ยฮะก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับตัวนี้นะครับอ่าแต่เบื้องต้นโดยรวมนะฮะในส่วนของพวกสภาพเครื่องนะฮะฝั่งหัวชงหัวฉีดแล้วก็สภาพเครื่องตรงเทอร์โบของเขาเนี่ยก็มาแห้งดีปกตินะลูกค้าครับอ่า ครับ อ่าก็มาแห้งดีหมดนะตามที่ได้แจ้งไปแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มแล้วก็เงียบดีปกตินะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะ ยางเยืองถือว่าสภาพดีนะตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของพวกชุดแขนนะฮะปลายอาร์มบูมของเขาเนี่ยนะครับก็มาเนื้อเดียวหมดเลยนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดำตรงไหนของตัวเนื้อเหล็กของเขาเลยนะครับอ่าแห้งๆเดิมๆนะตัวนี้นะครับพวกสายเสริมไฮดรอลิกเนี่ยไม่มีรั่วมีซึมนะครับแห้งทั้งคันนะครับอ่าโอเคอันนี้เป็นสภาพรอบคันแล้วก็สภาพเครื่องของเขานะเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มแล้วก็แรงเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไป นี่นะครับผมก็ถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว เก้าสามหก อี คันนี้นะครับอ่านี่นะฮะในส่วนของ control นะฮะตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราเทียบเป็น control สามหก อี ธรรมดานะครับเขาก็จะเป็น control คู่แบบนี้นะฮะขึ้นลงนะฮะหนึ่งตัวแล้วก็คว่ำหงายหนึ่งตัวนั่นเองนะครับแต่ว่าในส่วนของเจ้าตัว control ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นลาย control เสริมนะฮะสำหรับงานผลักดันที่ผมได้แจ้งไปด้านล่างนะฮะก็จะเดินมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะบิดขวาบิดซ้ายได้แบบนี้นะครับนี่นะฮะไม่เพียงเท่านั้นนะครับเขาจะสามารถสไลด์นะฮะตัวใบมีดเนี่ยไปมาซ้ายขวาแบบนี้ได้ด้วยนะครับนี่นะฮะ อ่าก็ถือว่าปรับองศาได้หลายแบบมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่แบบว่ามีงานปรับที่ถมดินนะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่าแล้วก็ระบบการใช้งานนะฮะของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ครบหมดเลยด้วยนะตัวนี้นะครับเอาไปก็พร้อมลุยได้เลยนะครับมางั้นเดี๋ยวมาลองกดตัวนะฮะ test ปั๊มไฮดรอลิกกันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ ถ้ากดตัวลอยขึ้นได้สบายๆนะฮะชิวๆนะครับเดี๋ยวยกแขนให้ดูด้วยนะครับ นี่นะฮะ อ่าในส่วนของแรงปั๊มนะครับของเขาเนี่ยก็ยังทำงานได้แรงนะฮะและก็นิ่มนะฮะแล้วก็ไวตามไม้ตามมือดีปกตินะตัวนี้นะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลอง test นะครับในส่วนของระบบเกียร์ของเขากันบ้างนะฮะในส่วนของเกียร์ของเจ้าตัวนี้นะฮะเขาจะมีมาให้ทั้งหมดสี่เกียร์นะครับแบบนี้เลยนะครับตามสไตล์เกียร์ torque นะเดินหน้าสี่แล้วก็ถอยหลังสี่นั่นเองนะครับมางั้นเดี๋ยวเรามาลองนะฮะเริ่มที่เกียร์หนึ่งก่อนเลยนะครับมากดหนึ่งเลยนะครับดันไปข้างหน้านะฮะ ครับหนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับแล้วก็เกียร์สี่นะครับ นี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองถอยหลังกันบ้างนะครับเริ่มที่เกียร์หนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับสองนะครับ สามนะครับ แล้วก็เกียร์สี่นะครับนี่ นะครับก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะแล้วก็จังหวะการเปลี่ยนเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ของเขานะครับก็ทำได้นิ่มดีปกติเลยนะครับไม่พอนะฮะเดี๋ยวเราลากเกียร์สี่ให้ดูด้วยนะครับนี่นะฮะ อ่าก็รอไม่นานนะแป๊บเดียวมาเลยนะครับในส่วนของแรงเกียร์ของเจ้าตัวนี้นะฮะก็ยังถือว่าทำงานได้แรงแล้วก็ไวดีปกติเลยนะครับนี่นะฮะลากให้ดูอีกทีนึงนะครับ อืมนะครับ นิ่มนะครับพวงมาลัยก็นิ่มนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะเฟี้ยวเลยนะครับตัวนี้นะครับเกียร์แรงนะครับปั๊มแรงนะครับเอาไปก็พร้อมลุยได้เลยนะครับนี่นะฮะ นิ่มนะครับ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะฮะสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว CATERPILLAR นะครับ เก้าสามหก อี คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตักนะฮะ CATERPILLAR นะครับ เก้าสามหก อี คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับของเขานะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะครับอาจจะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะฮะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยทั้งคันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกเกียร์นะฮะปั๊มเครื่องของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับคันนี้นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็อยู่แค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะหรือว่ากำลังตามหานะครับรถตักที่มีความแบบดูแลง่ายใช้งานง่ายๆนะฮะแล้วก็มีความแบบแข็งนะฮะมีความแรงนะฮะของตัวรถเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าเจ้าตัว CATERPILLAR นะฮะ เก้าสามหก อี คันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่าถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะฮะก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ